จากวิสัยทัศน์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นองค์กรชั้นนำที่ทันสมัยในระดับภูมิภาค มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้า และธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างครบวงจร ที่มีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีบริการตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในระบบ เพื่อให้มั่นใจว่า ระบบไฟฟ้าภายในสถานประกอบการ สามารถทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าภายในแบบครบวงจร สำรวจฟรีโดยทีมงานจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประกอบด้วย หนึ่ง ตรวจสอบจุดร้อนด้วยกล้อง Thermal Viewer ก่อนและหลังการบำรุงรักษา สอง บำรุงรักษาหม้อแปลงไฟฟ้า สาม งานบำรุงรักษาตู้เมนระบบไฟฟ้า Main Distribution Board สี่ งานบำรุงรักษาชุดเมน Circuit Breaker Air Circuit Breaker หรือ Mold Case Circuit Breaker Test ห้า ตรวจวัดคุณภาพไฟฟ้า หนึ่ง บริการตรวจสอบจุดร้อนด้วยกล้อง Thermal Viewer พร้อมจัดทำรายงาน โดยการตรวจสอบจุดร้อนกล้อง Thermal Viewer จะสามารถแสดงตำแหน่งอุปกรณ์ที่เกิดปัญหาได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงจากการเกิดอัคคีภัย ลดความเสียหายจากเครื่องจักรหยุดทำงาน ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร และสามารถเป็นหลักฐานในการขอลดเบี้ยประกันภัยได้อีกด้วย สอง บริการบำรุงรักษาหม้อแปลงของผู้ใช้ไฟฟ้า ช่วยให้หม้อแปลงสามารถรับและจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่อง ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นและคุ้มค่า ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตัวหม้อแปลง และกระทบกับกระบวนการผลิต และยังป้องกันการเกิดอัคคีภัยและอุบัติเหตุ สาม งานบำรุงรักษาตู้เมนระบบไฟฟ้า Main Distribution Board และ สี่ งานบำรุงรักษาชุดเมน Circuit Breaker Air Circuit Breaker หรือ Mold Case Circuit Breaker Test หนึ่ง เป็นการตรวจสอบอุปกรณ์ที่อยู่ภายในตู้ให้สามารถพร้อมทำงานได้ตลอดเวลาและเป็นปกติ สอง ช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ และยังช่วยให้อุปกรณ์ที่อยู่ภายในตู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม ลดความเสี่ยงในการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร สี่ ระบบไฟฟ้ามีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น ห้า ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ ห้า บริการตรวจวัดคุณภาพไฟฟ้า ดำเนินงานได้โดยไม่ต้องดับไฟ บริการตรวจวัดคุณภาพไฟฟ้า ตรวจวัด ตรวจสอบ และวิเคราะห์คุณภาพไฟฟ้า ภายในโรงงานอุตสาหกรรม และประเมินผลตาม อี เอ็น ห้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์ โดยติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพไฟฟ้า Power Quality Analyzer ที่ตู้เมนสวิตช์บอร์ดของลูกค้า เพื่อตรวจสอบและวิเคราะห์คุณภาพไฟฟ้า ที่อาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานของอุปกรณ์ และเครื่องจักรในกระบวนการผลิต ไม่ต้องดับไฟฟ้า ใช้เวลาติดตั้งเครื่องวัดไม่เกิน สามสิบ นาที พร้อมจัดทำรายงานสรุปผลการตรวจวัดวิเคราะห์ และประสานงานชี้แจงลูกค้า เพื่อรับรู้ศักยภาพในระบบไฟฟ้า หาแนวทางการปรับปรุงคุณภาพ และหาวิธีการแก้ไขปัญหาในระบบไฟฟ้า เพื่อนำข้อมูลมาหาความเสี่ยงต่อการเกิด downtime ในระบบ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับกระบวนการทำงาน ลดความเสี่ยงก่อนเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า และระบบไฟฟ้า เพื่อนำข้อมูลไปประกอบเป็นแนวทางในการจัดทำนโยบาย การอนุรักษ์พลังงาน และปรับปรุงการใช้ไฟฟ้าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้การบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าภายในแบบครบวงจร นับว่าเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้ระบบไฟฟ้าภายในสถานประกอบการ ได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทั้งยังสามารถทำให้ระบบไฟฟ้าทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หากท่านใดมีความประสงค์สามารถขอบริการได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าใกล้บ้านคุณ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง ห้า เก้า แปด ห้า สาม แปด ต่อ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สาม ถึง สอง สี่ แผนกวิเคราะห์คุณภาพไฟฟ้ากองบริการลูกค้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี หรือสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใกล้เคียง